เราอยู่กับช่องมันนิวตันแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ map อะไรวะ
ดันเจียน
เดี๋ยว กับ dungeon สนุกนะครับ
Map อะไรนะ โอเคไปเราไปเล่นกันเลย
เดี๋ยวต้องรอป๊าป๊าก่อนนะครับเดี๋ยวขอ
ตอนนี้ป้าอยู่ในดัน
ไป
ป้าเพิ่งเล่นแบบนี้ก็ต้อง
ดูแลก่อนนะครับขอไปดูแบบพวกของอะไรก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยว ประมาณ เดี๋ยวที่เราเสร็จแล้ว เจอตัวดีเลี้ยว
แล้วมีเพื่อนลงปาร์ตี้เหรอ
ตุ่ม นี่ดิ เดี๋ยวลงขอไปดิ
อ๋อเดี๋ยว รอกันเองเดี๋ยวเราต้องหาทางสร้างปาร์ตี้เล่นด้วยกัน
หนูฟอร์มเร็วไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอาไปก่อนอยู่แล้ว เลเวล101เลเวล
หนูเวลอะไรแล้วนะครับ
ตอนนี้หนูเวล38ครับ ใกล้จะ40แล้วครับ คือตอนนี้หนูต้องการมา EXP ตั้ง7,000เนี่ย
อืม
คือหนูรู้ความอีกอย่างเลยนะทุกคน ตุ้ม เลเวลอัพแล้ว39แล้วป้า เราจะต้องใช้
ป้าเพิ่งเวล10เองลูก
ไม่เป็นไรสู้ต่อไป ว้าไม่ได้แอมแค่ลองไม่ได้แอมแค่ลองซื้อหลบ skill ดี ปุ้มตายหมด ไม่มาถึงแล้วเหรอ
นะ
ถึงวันนั้นแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
งานรถระดับปานกลาง ระดับยากอะ ระดับปานกลาง หนูลืมปรับระดับเป็นยากมา ทำไปเราจะ บอกอะไรนะ
โอเค
เอ้ยมาบอลเลือดสาม บอลเลือด2,000เลยเหรอ
อืม
หนูก็บอลเลือด2,000เหมือนกันแต่บ้าของปานกลางใช่ไหม หรือว่าไง
ขนาดวางกลาง
หนูก็ปานกลางเหมือนกัน หนูลืมปรับระดับเป็นยากมา ไม่รู้ใครปรับระดับไม่หนูก็ไม่รู้อ่ะทั้งที่หนูยังไม่ได้ปรับระดับเลย แต่หนูแก้ผ่านแล้วไปเลย นี่ไปจะผ่านกูดูไปดิอ่ะ
อุ้ย ป้าเกิดเลือดหนักมาก
มีพื้นฐานอยู่อ่ะป้า ตรงนี้แหละ ป๊าน่าจะไปก่อนแล้วแหละ
เบอร์11แล้ว
เพราะว่าหนูต้องสู้กับบอสอยู่
โอเค
สู้กับบอสอีกตัวหนึ่งอยู่ สู้เป็นบอสของขวัญ เนี่ยป่ะ
quest เสร็จสมบูรณ์
เนี่ยป่ะอามาเคยสู้กับตัวเนี้ย
ยังไม่เคยเจอนะ
หนูเจอตั้งแต่ ระดับยากนั่นแหละ มันทำให้หนูเสียเวลาด้วยอ่ะแล้วเวลาก็หยุดไปแล้วด้วย เก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ ปับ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  ปัง ป๊าป๊าหนูเคยได้ตัวนี้ได้แล้ว โอ้ใจ ป๊าป๊าหนูแก้ฆ่าตัวนี้ได้แล้วอ่ะ แต่มันตายก่อนอ่ะ ฉันจะ มันตาย เกลือบนมัน สลายหายตัวไปแล้วครับโบเบไปแล้ว ป๊าป๊าดูนะเดี๋ยวใส่ skill เดียวมันตายเลยอ่ะ ผมใส่ skill เดียวนะ3 2 1ไปก่อนได้ปุด2 skill ตาย ได้เลยอ่ะ เฮ้ยไปได้ไหมกระทา
เราจำไม่
ใช่ใช่ตุดจะขายทิ้ง
ใช่ทำไม
หนูจะให้สีม่วงหนูจะให้สี ป๊าเลยหนูชวนป๊าอย่าเพิ่งกดเลยนะ
เรา ไม่เรากดเข้าปาร์ตี้ไม่ได้นะ
ป๊าป๊าแป๊บนึงไม่เป็นไรแป๊บเดียวนะ
เราชวนปาเข้าปาร์ตี้หน่อย หาทางสร้างปาร์ตี้กันครับ อ๋อเนี่ยอะไรอ่ะ ซื้อขายอ่ะเฮ้ยเอาของให้ป้าได้ดิ ไหนกดเบลมาใหม่ไอ้พวกเนี้ย เอาวุธให้ป้าหน่อย
ป๊าป๊า
กดเทรดมาใหม่ ป้าหาก่อนหาชื่อหนู มันยังหยุดก่อนป้า ขึ้นไหมขึ้นไหม
ป๊า
นี่ไงกดแล้วสิ
ทำรับ
มามา
ไม่เอา
กด
ป๊าก็ยอมรับ
กดแล้ว
ก็ยอมรับ
กดแล้วรอก่อน ปึ๊บ
เรียบร้อยดูในกระเป๋า
เฮ้ยมาจริงด้วยอย่างโหด
เอาใส่สีทองเลย
เอา
นั่นแหละ
ไปไง
กดอีกหน้าหนึ่งกดอีกหน้าหนึ่งนั่นแหละใส่
เอาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาเลเวลไม่ถึง
ไม่ต้องเท่าไหร่
เลเวล15
โอเคไม่เป็นไร
ตอนนี้
งั้นใส่อะไรไปก่อน
จอมเวทเหรอ
เนี่ยป๊าแบบที่หนูให้สีทองมันเป็นแบบนี้เนี่ยป๊า ป๊าเนี่ย ป๊าเป็นแบบนี้
นะ
นี่เป็นแบบนี้
โอเค
มันเท่
เอาแล้วชวนเข้าปาร์ตี้ยังไงอะ
เดี๋ยวหนูชวนนะ
เนี่ยเข้าร่วมปรากฏเข้าร่วมแล้ว นี่ไง มีปลาเข้าไปยัง ทำไมนะอยู่ก่อน
ป๊าเข้าปาร์ตี้หนูสิ
ไหนปลาหาไม่เจอเลย
กดเล่นกดเล่น
ไม่
กดเล่น
ไม่ปาร์ตี้ปลา
อ๋อป๊าต้องกดออกก่อนแล้วก็กดตรงนี้
เออ อ๋อ เมื่อกี้นี่อย่าเพิ่งปลาเห็นแล้ว
กดตรงนี้
นี่จอยปาร์ตี้ ไหนนะ มาชื่อหนูอ่ะ นี่ปาร์ตี้ปลาเนี่ย
ปาร์ตี้ป๊า อยู่ไหนอ่ะ
หนูตั้งไงอะ
นี่ไง มีคนเข้ามาแล้ว 28 ได้28
มันเลเวลอะไรอะ ปลาเวลไม่ถึงหรือเปล่า
ป๊าดูดีๆ มันก็เริ่มแล้ว
หนูสร้างใหม่สิ
เดี๋ยวหนูมาหา
หนูสร้างเวลดันเวลอะไรหมายถึงอะ
ยากยาก
ไม่ใช่เวล15บวกนี่ไงปลายังเวลไม่ถึง15เลย เดี๋ยวปลาไปเก็บเวล
โหป๊าดูไอ้นี่ดิเข้ามาเต็มเลยอ่ะป๊าดู
เดี๋ยวปลาไปเก็บเวลก่อนถ้างั้นอะโอเคปะ
ป๊าหนูเริ่มเป็นเจียนแล้วอ่ะ
โอเค
ป๊าดูเพื่อนหนูดิ
ดู7คน6คนอย่างเดียว ปลาไปจอ
คนดู 3 คน
ยปาร์ตี้คนอื่นนะ
คนดู3
เริ่มเลยกดเริ่ม
อ้าวเขาหายไปกันไหนไปหมดอ่ะ อ้าวอะไรกันแล้วนี่
ยังอยู่อย่าไปเชิญเนี่ย
นี่มาอีกแล้วมาแค่3 คน คนว่า มาสามมาสาม ไปทีเออไหม คนนึงไม่มา เดี๋ยวเขาไปเรียกอีกคนนึงมาดิ ท็อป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  ชื่ออะไร I C I C Y ว่าอะไรวะ ไม่รู้อะ แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงมันไม่มา เขาไม่มา เขาอยู่ในจุดเริ่มต้นอยู่เลย สวยเพื่อน โห9,000เลย9,000เลย ไปเรื่อยๆสู้เลยสู้เลยเดี๋ยวช่วย โอ้สีสามซะด้วย เป็นสีสามสีสามสีสามสวย สีสามไปพร้อมกัน ใส่ครับใส่ครับใส่ครับ แต่นี้โคตรยากอะ ไปด้านนี้โคตรยากเลยอะ
อืม
ด้านนี้โคตรยาก รีเวล900เลยอะ
ใช่ฮะ
ไม่เรื่อง900เลยดูดิตัวธรรมดา700 720นี่เนี่ยไอ้พวกยิงธนูก็900อะไปปะเห็นปะ900ไอ้
อืม
มันก็43เลยเนาะ เพื่อนเหรอ แต่เพื่อนอีกคนนึงที่ไม่มา ก็ สงบศึกไปเร็ว
เงาสึกแล้ว
มันสงบศึกไปเร็วอยู่ด่านแรกเลย คืออยู่ดูนั้น อยู่ตรงที่เริ่มต้นเลยเริ่มจุดต้นอะ โหป่ะ เลือดของหนูรู้ป่ะกี่หมื่น 16,000บอสอะบอสหนูอะดูดิ
อืม
16,000เนี่ยเพื่อนอีกคนนึงมาดิโอ้ยโคตรให้ปัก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 มันตายแล้ว กูจะตาย
ตายแล้ว
เบอร์สี่
ไม่ตายง่ายจัง
วันที่ 12 เดือน2แต่มันกลาง
อาวุธอย่างเท่ เออแต่ไม่ใช่ของแรงฮะ
ไม่ถ้าเกิดของแรคือที่หนูใส่อยู่
อืม
ป๊าทำไมป๊าไม่ใส่ของหนูอ่ะ
อืม
ทำไมไม่ใส่ป๊าไม่ใส่ของหนูอ่ะ
มันก็ไม่ถึงอ่ะต้องรอเวล15ก่อน
แม่ของหนูสีม่วงอ่ะ
อ๋ออันนั้นมันสายเวทไง มันระดับเดียวกับขวานอันเนี้ยแหละฟ้ามีแล้ว
ก็เลยขายทิ้งเหรอ
มันก็เก็บไว้อยู่
ป๊าที่ขายอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เดิน
โอเคเดี๋ยว
เนี่ย ป๊าเดินตรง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 มาแล้วก็แนวนี้แหละที่ขาย
เอาป้าค่อยถามอีกทีนะ
เดี๋ยวไปดูพาไปแล้วกัน
มาเก็บเวลก่อน
เดี๋ยวหนูรอไปก่อน อะไรแล้วครับ12แล้วครับ
ใช่ครับ
โอเค
รอป้าเหรอ
เดี๋ยวหนูขอไปสร้างปาร์ตี้ก่อนนะ
ปาร์ตี้
โอเคไหมครับป๊าป๊า
โอเคครับ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวคราวนี้
สร้างปาร์ตี้รอป๊าก่อนเดี๋ยวป๊าใกล้เวล15นะ
นี่ไงหนูสร้างเวล5ไปแล้ว
เวล15ดิ
เวล15เหรอ
เดี๋ยวป๊าก็น่าจะใกล้เวล15แล้วแป๊บเดียว
โอเคครับ ให้เกิด
ป๊าว่าผ่านดันนี้น่าจะเวล15
เริ่มไปแล้ว
เออเริ่มเก็บเวลรอไปก่อนก็ได้
ไม่ไปมาคนเดียวไม่เป็นหรอก ปกติ
มันไม่มีสายธนูอ่ะป๊าอยากสายธนู
ไม่มี ครับป๊าป๊า อ๋อป๊าป๊าอยากเล่นเหมือนเกมนั้นอีกแล้วเหรอ
อืม
ไอเกมเกมเวอร์ที่150แล้วอะ
ได้
อยากเล่นอีกแล้วเหรอ
มันน่าก็สายปืนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
น่าจะไม่มีนะครับป๊าป๊า เฮ้ย นี่ก็หนูเท่าไหร่ สอง เนี่ยทางนี้ที่ไม่มีเพื่อนมาก็360เลย ยังไม่มีเพื่อนมาแล้วไงมันก็เลย360กระโดดข้าม มาไม่ได้แอมฉันหรอกไม่ได้แอม ไม่ได้แอมฉันหรอก ไปยังครับป๊าป๊า
เจอบอสอะ
ป๊าป๊าจะบอกเหรอครับ บอสหนูก็4,000บอสหนูประมาณเลือด4,000อะ บอสไอ แมงป่องสายอะ เลือด4,000ครับ วิ่ง บอสเลย แต่ถ้าเรามี เราจะกระโดดข้ามหัวมันครับ กระโดดอะไรแค่นี้ ใครเอา กระโดดฉันไม่ใช่กระโดดหรอก ฉันไม่หนี ฉันสู้ลุยฉันลากมาแล้วก็ลุยเลย แล้วก็บูม
เออเนี่ยได้ skill เนี่ยเหรอ
skill นี่ ป๊าใส่อันที่สองไปเลย อันที่สองไม่ดี skill อันที่สองอะ skill อันนี้มันดีมากรู้ป่ะ
ไอ้ skill หมุนนั่นดีอยู่
แต่ skill ไอเนี่ย skill ขึ้นก็ดีนะ ไอ้ก็ใส่ skill แรกไปเลย skill แรกไม่ดีใช่ไหม ใส่ skill แรกไปเลย
อ๋อมันใส่ได้แค่สอง skill ใช่ไหม
เอามาใส่อันหนึ่งใช่ไหม
โอเค อืม
ป้าหรือป้าจะเก็บของไว้ใช่ไหม แล้วป๊าก็เอาไปขายทีเดียวเลยก็ได้ หลังๆประมาณแบบว่า100แล้วป๊าจะรู้ที่ขายมันอยู่ไหน ประมาณเรื่อง38 39ก็ได้ รู้ไม่รู้อะ บูม ป๊าป๊าหนูว่า40แล้วนะครับ
กราบ
หนูว่า40แล้วครับ
เฮ้ยใส่ได้แล้วมาห้ามาห้า
อุ้ยเย้ ไอ้อะ
มาเดี๋ยวป้าเข้าตีหนูด้วย
ป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าเหลือแค่หมวกอะ
เดี๋ยวป้าเข้าตีหนูด้วย
อุ้ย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  แรงเกินนะพี่แรงเกินนะ แรงเกินนะแรงเกินนะ เอาเลยครับเอาเลยครับมีไง ไปเร็วก็ ขอได้โลได้ไหม โลได้ไหม
ได้เลย
แบบคู่โอดิ้ง
ครับ
คู่โอดิ้ง หนูได้แต่คู่โอเด้งตลอดเลยนะรู้ไหมแต่คู่โอเด้งหนูเคยใช้ไปแล้วนะ
แล้วมันมีพวกร้านขายอาวุธอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีนะครับป๊าป๊า มีแต่ร้านตีบวกตรงนั้นแหละ ป๊าป๊าตีบวกไม่ได้หรอกป๊าป๊าต้องเงินให้ถึงประมาณ1,000อะ ประมาณ10,000อะแต่
สร้างปาร์ตี้เวล15บวกกัน
15บวกแล้วครับ
เอาแบบโหดเลยนะ
ยากเลยเหรอ
ยากสุด อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งกดกลับมาก่อน เอาใหม่สร้างใหม่กด
ตรงนี้ใช่ไหม
แล้ว hardcore ด้วยเนี่ย hardcore
แปลว่าอะไรอะ
ก็แบบโหดร้ายอะไรเงี้ย มาสร้าง
นี่นะ โอเค ยังจะ โอเค
แล้วมีรูปหัวกะโหลกเนี่ย
เริ่มเลยใช่ไหม
รอกันดิเผื่อมีคนเข้ามาอีก
ไม่เอาไม่อยากรอ
ไม่รอ
ลุยเลยลุยเลย
ฟ้าจะไหวเหรอ
ไหว เดี๋ยวหนูแบกเอง โอเคไหม โอ้40แล้ว
มันจะ ว่ายังไม่มีหัวในกล่อง
หนูเลือก280
186ไว้ยังไม่ได้อัพไง ลากไปเลยลากไป
ไม่เป็นไรมันก็ช่วยหนูตีไปได้ก็ได้
นี่
สวยสวยสวย เลือก16แล้วอะ บอกแล้วมาดันนี้เร็ว ป๊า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 ไอ้เรื่องตีบอสนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะเดี๋ยวจัดการเอง ไอ้เรื่องตีบอสนี่แหละ ให้ป๊าเก็บเบอร์ไปด้วย เดี๋ยวช่วยระยะไกล ป๊าป๊าตีระยะไกล มีระยะไกลแล้ว สวย บอสใช่ไหมอันนี้บอส
บอสแมงป่องทราย
เนี่ยมันเขียนว่าโหดร้ายเนี่ยเห็นไหม
hardcore ระวังระวัง น่าจะตีแล้ว
เป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็นไง
เราอย่าประมาทเดี๋ยวเลือดเราหมด
เป็นไง ไม่ต้องประมาท เลือดดู280จะไปหมดได้ไง หนูลากมาหมดละ
ให้เพื่อนๆดูครับการลงดันของพ่อกับลูก
ว่ามันโหดแค่ไหน ป๊าป๊าช่วยตามข้างหลังเลยนะ
เนี่ยฟ้าลากมาอยู่นะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะค่อยตามข้างหลัง เอามาเอาเลยสวย ป๊าป๊าไอตัวบอสอะระวังนะเลือดมันอาจจะ10,000ก็ได้แล้วครับป๊าป๊า
ให้ล้านหนึ่งเลย
บูม โบนัสเพื่อน
ก็จะ EXP เพิ่ม 3% ไง ถ้าในตี้คนเยอะ EXP ก็ได้เยอะไง
แล้วขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ใช่
ๆลากมารวมมันเลย ป๊าป๊าเลิกกันโอ้ ขอ
เจอโกเลมแล้ว
เจ้าข้า
ฆ่าบอสให้เพื่อนๆดูซะหน่อย
แล้วก็จะลา
แต่ต้องหลบก่อนเดี๋ยวมันจะพุ่งชนใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องหลบ
ปุ๊บปุ๊บ
สวย
โอ้ม ปึ๊บปึ๊บ
เป็นไง บ้าไปถ้าอย่าประมาทเราอาจจะตายก็ได้เดี๋ยวท่านี้ นั่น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 
ปุ๊บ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 
ตายจะตายแล้วน่ะ
โอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง โอ้
สวย
ได้ของ
เฮ้ยไปไม่ได้12แล้วนี่ เร็วจังอ่ะ
ได้หัวตัดมานะ
ป้ามาได้2อันเหรอ ป้าหนูได้เหมือนกันเลยแต่ได้ไม่เหมือนกัน